เจ้าล้อครับโอ้โหวันนี้เจอกับดวลกับกาก้านะครับสิบพี่ครับ
โอ้ยดีครับโดนบล็อกทันฮะ
ล็อกทันนะครับ ล้อครับโอ้โหวันนี้เจอกับดวลกับกาก้านะครับสิบพี่ครับ
โดนบล็อกทันฮะ
ล็อกทันนะครับ ฝั่งนี้ครับ
เอ้ยใส่ประตู เอ้ยประตูนี่เหนียวทั้งคู่เลยฮะ เข้าสูงเพียงมา
ฝั่งนี้ครับ
เอ้ยใส่ประตู เอ้ยประตูนี่เหนียวทั้งคู่เลยฮะ เข้าสูงเพียงมา ให้บอลมาตรงแบ็คขวา โซ่รีบไป อ้าวจิตเวชตัดได้ครับลูกนี้แทบมา เป็นบอลให้บอลมาตรงแบ็คขวา โซ่ รีบไป อ้าว
ยายสรรพคุณนี่ผมว่ารอดู
รอดูแกผลงานในสนามแกนะ เกือบไป
พัดนะครับโอ้โห เผลอไม่ได้นะครับคนนี้ครับ
เอาละสปีดหนีแข่งกันมาแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหครับนี่คือกองหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บรรยายสรรพคุณนี่ผมว่ารอดู
รอดูแก ผลงานในสนามแกนะ เกือบไป
พัดนะครับ โอ้โหเผลอไม่ได้นะครับคนนี้ครับ
อาจารย์ครับจับไว้อยู่จับไว้อยู่เยอะ โอ้โห อาจารย์ครับ จับไว้อยู่ จับไว้อยู่ เยอะ
ขอถือถ้วยไปทานผมแอบไปดู
แล้วก็มาให้ จักรพัฒน์ล็อกซ้ายเข้าซ้ายยิงไกล เปิดประตูช้าได้
ขอถือถ้วยไปทานผมแอบไปดู
แล้วก็ มาให้ จักรพัฒน์ ล็อกซ้ายเข้าซ้ายยิงไกล เปิดประตูช้าได้ เออบอลจัง เออบอล